กันโหลก็สวัสดีสวัสดีกันเลยเจ้าใหญ่จ้าน้องโลกนะครับวันนี้อยู่กับช่องนาโบบัวไทยนะครับ ผมขอโทษนะครับท่านผู้ชมนะเราก็สวนสัตว์สวัสดี แต่ผมก็ขออภัยนะครับที่พี่เนมเอ็มล้อเลียนพี่เนม เอ็ม เอ็น เจ ที วี นะผมขออภัยนะผมไม่รู้จะสวัสดีแบบไหนนะครับ ผมเลยสวัสดีแบบเนม เอ็ม เจ ที วี นะครับมาเลยนะ ผมก็จะ วันนี้ผมจะมา เล่นเกม Minecraft สร้างโรงแรมนะจะเป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้มาดูกันเลย ซึ่งผมสร้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมผมถึงสร้างรู้ไหมครับเพราะว่า เพราะว่าผมสร้างเพราะ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเดี๋ยวทางคิดก่อนเพราะว่าผมอะกลัวท่านผู้ชมบอกแค่ตั้งฐาน มันจะเสร็จอะไรอยากดูตอนเสร็จเดี๋ยวผมก็ช่วยกันทำนะ ช่วยประมาณหนึ่งนะครับ อะไรนะ เดี๋ยวนะครับตอนนี้กำลังเข้าเกมนะท่านผู้ชม ดิเกบ อ่าได้แล้วได้แล้ว ไม่ใช่เออดิเกนี่นะครับ ขอนอนก่อน ขอนอนก่อน ขอนอน ขอนอนก่อน พักผ่อนก่อนแม่บอกให้พักผ่อนนะครับ ไปแล้วตื่นเช้านะครับท่านผู้ชมได้ทำการขุดไปเรียบร้อยทุกคนนะครับก็ดูนะครับตอนนี้ที่คือผมทำไประยะหนึ่งก็คือมันเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ก็นี่นะครับคือแบบ คือผมทำเฉลี่ยโดยแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงนะกว่าจะ ทำให้ฐานพวกนี้เสร็จนะ เรียบร้อยเลยนะครับ คือตอนนี้การสร้างโรงแรมก็จะมีความคืบหน้า เราก็จะก่อนอันดับแรกเนี่ย ค่อยทำทีหลังก่อนเราจะทำขอบก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นไม้นะ เป็นต้นหญ้าพุ่งกันนะครับเดี๋ยวผมจะต้องใช้ บล็อกนี้นะครับที่กำลังจะสร้างนะ เนี่ย นี่นะครับพี่ผู้ชมนะครับ ก็คือผมแนะนำนะมันมี Minecraft อันหนึ่งที่ฟรีและคนดาวน์โหลดนะ คือจริงๆทุกคนนะผมจะเฉลยเลยนะครับว่ามันเป็น Minecraft ที่ทดลองเล่นนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็สร้างนะครับ สร้างเป็นบล็อกนะ กี่บล็อกดี เมื่อกี้อันนี้นะครับเดี๋ยวก็สร้างอันนี้ เดี๋ยวขุดก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวค่อยทำที่หลัง เราทำขอบก่อน งานง่ายเราก็ทำไปนะ ส่วนตรงนี้ก็ ตรงนี้ผมขอเลือกหญ้านะครับทำหญ้าเนาะเดี๋ยว นี้ นี่นะ เราจะซูมนะครับ นี่นะฮะมันอัปเดตใหม่นะครับท่านผู้ชมซูมมาใหม่ซูมนะเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ต้นไม้นะครับท่านผู้ชม ไหนดีท่านผู้ชม มันอยู่แถวเนี้ย มันมันมีไหมท่านผู้ชม หาก่อน เอ้ยมันคืออะไรมันอัปเดตใหม่นะผมไม่ได้เล่นมานานเดี๋ยวลองวางดิ ไม่เอาเออนี้ไม่เอาฮะ เอาเป็นอันนี้อะไรต้นไม้ ต้นไม้ไหนขอลองวางดิท่านผู้ชมขออันนี้ขอทดลองนอกเรื่องก่อนนะครับ เอา <laughs> เดี๋ยวนะครับเอาอันนี้ละกันนะฮะมันได้ไหม Free Fire เดี๋ยวทุกคน เอ้ยได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ แต่ต้องต้องลองพื้นก่อน คือเราเราจะขุด เราขอเอาเป็น เอาเป็นอะไรดีอ่ะ นี่นะครับนี่ ฟางหญ้านะ นี่นะครับ Minecraft อันใหม่ นี่ก็จะเป็นพื้นดินอย่างเงี้ยนะ นี่นะครับการสร้างแผนแผนที่นะ นี่นี่ก็สร้างนะครับสร้างไปเลย โอเคนะครับ นี่ก็คือเป็นบริเวณนั้นนี้นะครับแล้วก็จะเราก็จะระวางไอ้นี่ขึ้นเข้ามานะ มันก็จะเป็นเสร็จสมบูรณ์ แต่ส่วนฐานเนี่ยเดี๋ยวผมทำที่หลังนะครับเอา เอาให้ได้ก่อนเนาะ นี่จะเป็น อี พี แรกนะ นั่นก็จะเดี๋ยวเอ่ออันนี้ก็เป็นฐานสีเหลืองแต่โรงแรมเราจะเป็นสีอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมคิดเองเลยเนาะ คอมเมนต์มานะจะเอาสีอะไร เดี๋ยวแก้ให้นะแต่ แต่ไม่เป็นไรหรอกเอาตามความคิดของเรานี่แหละดีแล้วฮะ เอ้ยอะไรอะ ทำรอบๆแล้วเนี่ยทำรอบๆ แต่อาณาเขตต้องแบ่งไหมไม่แบ่งกันเนาะ นี่แหละตรงนี้แหละ นี่วางกระถางต้นไม้นะจำไม่ผิด ถ้ามุนโอเคแล้วก็ โอเคต่อไปตามด้วยนี้นะครับท่านผู้ชม โรงแรมจริงๆมันก็ไม่ได้ใช่โรงแรมหรอกจริงๆที่ผมจะสร้างมัน จริงๆที่ผมจะสร้างก็คือมันเป็น อพาร์ตเมนต์ไม่ก็คอนโดนี่แหละนะ เหมือนไหม เดี๋ยวตรงนู้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเนี่ยที่ผมวงกลมนั่นแหละเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวลองขยายหน่อยนะ ครับเดี๋ยวเราทำไม้ต่อเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนอกนะ ชมวิวเนาะ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นวิวไม่เห็นมีวิวเลยนะ ก็คือรีวิว หน้าผานะภูเขา สูงนะ อ๋อตรงนี้ เอ บี ซี มันอยู่ตรงนี้ได้ไง อือหือ ค่า เอ็น พี ซี นี่คือตายเลยนะ อย่าทำร้ายเลย นี่คือหลังนะฮะ อิสโมเกเรอิดิกิริตาดาโต ตอนนี้ก็สร้างบ้านไปแบบ ประมาณระยะสองระยะสามระยะนะ เอ้ย แล้วก็สร้างไม้เลยนะฮะทำไม้เลยนะ เดี๋ยวนี้ต้องขุดเพิ่มเนาะ ถ้าทำมุมเสร็จแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะแบบการสร้างแบบขอบขอบนะ บอกเลยนะฮะว่าการสร้างขอบขอบนี่แบบยากเนาะ ขอบขอบไม้นะชมวิวชมหน้าผา ที่ชมหน้าผาก็จะมีค่าการเข้าโรงแรมนะครับการจากการขึ้นบันไดนะฮะท่านผู้ชม ก็คือกะครับผมครับผมตาตาตาสวัสดีตากล้องหน่อยครับตาสวัสดีตากล้องหน่อยครับ สวัสดีอยู่กับช่องน้ำมมวยไทยนะครับ ซึ่งตาผมก็บ่นนะครับ ว่าการทำ YouTube เนี่ยมันจะได้อะไรนะ ไปดูคลิปนั้นได้นะครับเรื่องการคำบรรยาย นี่นะ โอ้โห ตีมา ตาถ้าไข่กินเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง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  ผมสร้างอะไรแล้ว <laughs> ผมหารายได้เออ ที่ผมไม่ได้เถียงนะเนี่ย อันนี้ก็ต้องปิดหลุมแน่สร้างหลุม A B C นะห้องอยู่ตรงนี้แหละ ขอโทษนะครับที่ ทำร้ายสัตว์นะฮะ คือมันกวนนะฮะ จะให้ของอะไรได้ไหม โอ้โหย เหลือม้าตัวเดียวแล้วนะ เดี๋ยวสร้างต่อเลยไม่มีปัญหา แต่หน้าแรกก็จะเป็นหน้าก็คือหน้าล็อบบี้นะตรงนี้ชั้นแรกก็ต้องเป็นหน้าล็อบบี้ก่อนเนาะ ถ้าทำโรงแรม หน้าล็อบบี้ก่อนนะครับ แบบอาคารใหญ่หน่อย ซึ่งเรื่องของลานจอดรถก็ไม่มีนะครับทำแค่โรงแรมอย่างเดียวก็คือจะมีหลาย อี พี ด้วยกัน
ใจนะจะทำยังไง ไฟก็ปิด
มันก็จะมืดลงแล้ว
เปิดไฟไว้ให้แล้วให้เมื่อยุงมันกัดอ่ะยุงเต็มเลยอ่ะยังไม่ขยับเลย
อยู่มันการ์ดเลยเหรอ ตาบนนะครับ
ทุกคนทำไมให้ไป
จ้าเดเกดา
ให้ไปอาบน้ำ
ทำคลิปอยู่จะจบแล้ว ผมกินไข่เจียวนะฮะ <laughs>
ไปอาบน้ำดิ ยุงมากเลย
คือ ทำคลิปอยู่เนี่ย นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะนอนนอนแล้วนะแป๊บนึงผมขอหานอนก่อนพรุ่งนี้เช้า จะได้ โอเคจริงๆผมปรับเป็นเช้าเลยไม่ได้นะผมทำไม่เป็น
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อยู่กับพี่เอกจตุพรและดิฉันเฟิร์นเมธานีค่ะ
วันนี้นะครับยังมีหลายประเด็นให้ติดตามกันนะน้องเฟิร์นโดยเฉพาะประเด็นที่น่าสนใจทั้งเรื่อง กันว่าในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมีการโกย
เมื่อวานที่คุณอัจฉริยะ
อ่า
ดูดี
เหยื่ออาชญากรรมออกมาไลฟ์ให้ดูเลยนะคะบอก
ครับ
ทำกันเป็นขบวนการเลยนะ
หลายคนก็ต้องเกิดเรื่องมาก เรื่องที่ว่าคือคนในพื้นที่เนี่ยเขาไม่ยอมอะ
คือชาวบ้านบอกใช่ไหมว่ามันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบที่คุณอัจฉริยะแกพูดถึง
ทั้งชาวบ้านทั้งคนพื้นที่นี้ก็ออกมาตั้งคำถามเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปฟ้องดำเนินคดีแล้วด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวมาติดตาม นะครับแต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่จังหวัดนครปฐมวันนี้เกิดเหตุการณ์นักโทษเนี่ยเก้าคนเนี่ยแหกแหกเรือนจำให้กับเรือนจำในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมเนี่ยหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเรือนจำในที่ทหาร นะครับทำไมต้องเป็นเรือนจำชั่วคราวตามมาตรการในการที่จะกักห้องกักตัว นักโทษรายที่เข้ามาในเรือนจำของจังหวัดนครปฐมก็ไปอยู่ในสถานที่ของทหารนี่แหละครับแต่ปรากฏว่า
เรื่องหน้าล็อบบี้เดี๋ยวผมเคลียร์ที่หลังนะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ภาพที่นักโทษเนี่ยเขาพยายามที่จะมีการแหกห้องขังมาแล้วก็มีการหลบหนีนะครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นน้องเฟิร์น ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นสีแดงตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ด้านล่างคือภายในห้องเรือนจำกล้องมุมซ้ายข้างบนเนี่ยเห็นแล้วว่าเริ่มมีนักโทษเนี่ย ใช้วิชาเบา
อ๋อนี่ค่อยๆ มาทีละคน
เดี๋ยวผมอีกสองนาทีผมก็จะไปแล้วนะท่านผู้ชมผมก็จะไปอาบน้ำแล้วนะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเขาใช้วิธีการ
ตรงหน้านี้ไม่มีเนาะ
ไปตะไบ ลูกกรง
ไอ้ตรงต้องมี
จนสามารถที่จะ ลอดผ่านลูกกรง สองสามที่ที่เขามีการ
ต้องแก้
เนี่ยแล้วดูเลยนะค่อยๆลอดออกมาทีละคนทีละคน มาดูภาพมุมล่าง ออกมาถึงด้านนอกแล้ว
ใช่นี่นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับภายในเรือนจำชั่ว คราวใน พื้นที่ของที่โรงเรียนสถานที่สิบเอ็ดตำบลหนองแข้งน้อยอำเภอเมืองนครปฐม เป็นเหตุการณ์นี้นะครับที่นักโทษเก้ารายเนี่ยแหกคุก
เดี๋ยวตัดอันนี้เสร็จแล้วผมขอปิดคลิปเป็นละกันนะครับ
การต่อสู้แล้วก็
เดี๋ยวผมตัดนี้ก่อนนะ
ปรากฏว่าคนเนี่ย
วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอก
กล้องไปหลังจากนั้นเนี่ยมุ่ง
อันเนี้ย แค่ตัดตรงนี้นะ
ไปที่แคมป์คนงาน
ทำ เอ้ยตรงนี้ไม่มีแล้ว
ไป
ตรงนี้พอ
ภาพของคนงานก่อสร้าง ที่แคมป์คนงานที่อยู่ใกล้กับเรือนจำชั่วคราวรวมถึงการขโมยรถจักรยานยนต์นะครับจอดอยู่ฝั่งโน้นแล้วก็หายไปจากมุมกล้อง
ไปหนึ่งดอกครับ
ไม่ได้ในตอนนี้คือไม่เสื้อแล้ว มีการไปเอาเสื้อผ้า
เฮ้ยเดี๋ยวขอปิดคลิปเลยแล้วกันเดี๋ยวมัน
เป็น
เสียเวลานะ
เสื้อคือไม่ได้ใส่
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
นักโทษชาย
อันนี้เพลงนะฮะ กดติดลิขสิทธิ์ขอโทษทีครับ